โจทย์ใหญ่ของบ้านเมืองในวันนี้ คือการอยู่หรือการไปของรัฐบาล รัฐบาลอยู่ยิ่งนานยิ่งอันตราย ครั้นจะไล่รัฐบาลไปก็ไม่ได้รัฐธรรมนูญหรือไม่ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะโจทย์นี้จึงเป็นโจทย์ใหญ่ ของประเทศไทยในวันนี้ ถ้ายิ่งนาน อยู่ยิ่งนานเท่าใด วันนี้ต้องยอมรับนะครับ ว่า รัฐมนตรีที่เป็นสีเทาหรือออกดำหรืออาจจะเป็นดำเลยใน ความจริงนี่นะครับ ก็ยิ่งขยายอำนาจขยายบารมี ความหวังของประชาชนในการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์ นะบรรดาจีนเทา บรรดาสีเทาต่างๆบรรดาการสร้างอิทธิพลต่างๆนะ เรื่องของตำรวจเทา ข้าราชการเทา รัฐมนตรีเทา รวมไปถึงเขากระโดง คดีฮั้วสว แม้กระทั่งปัญหาชายแดน อันนี้ก็เป็นเรื่อง อันตรายและมีการขยายอำนาจ แบบนิ่งๆก็มีเงียบๆก็มีโจ่งแจ้งก็มี นี่คืออันตรายประการที่หนึ่ง แต่ถ้าไล่ไป นั่นก็หมายความว่าขอยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจขับไล่รัฐบาลเลยโหวตไม่ไว้วางใจด้วยเหตุต่างๆที่พูดเมื่อกี้ ก็จะไม่ได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะเสร็จสิ้นก็โดยประมาณนะถ้ามีการเปิดวิสามัญก็ปลายเดือนธันวา ถ้ายุบสภาก่อนปลายเดือนธันวาหรือต้นมกราก็จะไม่ได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน อันนี้คือโจทย์ใหญ่ครับ โจทย์ใหญ่ของประเทศ นะว่าจะให้อยู่ หรือจะให้ไป แต่ยังไงก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้นะครับถ้าในมุมมองของผมนะ อันนี้คือ ความผิดพลาดอย่างร้ายแรงของการตัดสินใจของพรรคส้มอันนี้มุมมองของผมนะ เป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรงในการตัดสินใจของพรรคส้มที่เลือก พรรคภูมิใจไทยในการจัดตั้งรัฐบาลและเอาคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี วันนั้นถ้าพรรคส้มไม่ตัดสินใจแบบนี้ แต่ไปตัดสินใจเลือกคุณชัยเกษมจากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทำการยุบสภาในทันที ข้อกังวลในต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในสังคมเลย ก็มีการเลือกตั้ง แล้วก็ ดำเนินการเลือกตั้งไปตามสถานการณ์ณเวลานั้น ใครจะเสียงมากเสียงน้อยใครจะได้เปรียบเสียเปรียบว่ากันไปตามครรลองของประชาธิปไตย สิ่งเหล่านี้แหละครับ มันเป็นผลงานของพรรคส้มอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่ มันตรงไปตรงมา เป็นผลงานพรรคส้มที่ตัดสินใจเลือกแบบนี้ถ้าในมุมมองของผมนะครับเป็นความเห็นนะ ถือว่าเป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรง อย่างร้ายแรงของการตัดใจในครั้งนั้นของพรรคประชาชน ไม่รู้ใครจะว่าไงก็ช่าง วันนี้จึงกลายเป็นประเด็น อย่างที่ผมบอกอะนะ ยิ่งอยู่ยิ่งนานไปก็ยิ่งอันตรายเพราะมีการขยายอำนาจบารมีของรัฐมนตรีที่เป็นเทาเป็นดำ ครั้น จะบอกว่าเอ้ารีบๆขับออกไปเลย ก็จะไม่ได้อะไรเลยมีแต่เสียกับเสียอีกไม่ได้รัฐธรรมนูญแต่สิ่งที่เสียไปแล้วณเวลานี้คืออะไรก็คงจะรู้ดี ครับวันนี้เลยฝากประเด็นนี้เป็นปัญหาใหญ่และเป็นโจทย์ใหญ่ของบ้านเมืองว่าท่านจะคิดอย่างไร ท่านจะเลือกแบบไหน ท่านจะเลือกแบบไหน แต่ได้ผมเลือกนะ ได้ผมเลือกนะ ไอ้สิ่งที่เสียมันเสียอยู่แล้ว นะไอ้สิ่งที่กำลังขยายอิทธิพลบารมีของรัฐมนตรีเทาต่างๆฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่อย่างเต็มเหนี่ยว และเอารัฐธรรมนูญ คืนมาก่อนคือแก้รัฐธรรมนูญให้ได้ก่อน ในมุมมองผมนะอันนี้อาจจะถูกใจคุณอนุทินเลย แต่ผมก็ไม่รู้จะตัดสินใจแบบไหนอย่างไงจริงๆ เป็นโจทย์ใหญ่นะครับ ที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจของพรรคส้มหรือพรรคประชาชน วันนั้นขอย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่เลือกแบบนี้ ไม่สนับสนุนแบบนี้ ประเทศไทยก็ไม่เป็นแบบนี้ ก็จะไปอีกทิศหนึ่ง พรรคเพื่อไทย รับประกันสัญญาบอกว่าถ้าเลือกคุณชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะยุบสภาในทันที นะครับข้ออ้าง นะพรรคส้มบอกว่าโอ้ยยังดีเลือกแบบนี้ยังดีกว่าให้พรรคเพื่อไทยอยู่อีก2 ปีอันนี้ไม่ใช่ เพราะเขาสัญญาแล้วว่าถ้าเลือกเพื่อไทยวันนั้นก็คือยุบสภาในทันที ครับโจทย์นี้ช่วยกันคิดหน่อยนะครับฝากประเด็นนี้ไปสำหรับท่านผู้ชมครับว่าเราจะปล่อยให้ ยิ่งอยู่นานยิ่งอันตรายหรือว่าทนมันอีกหน่อย แล้วค่อยไล่มัน <laughs> รัฐมนตรีจีนเทาเนี่ย นะครับหรือรัฐมนตรีสีเทาทั้งหลายแหล่เนี่ยไล่ก็คือการไม่เลือกครับแล้วแต่ไม่รู้เป็นใครนะครับ นะก็มีอยู่หลายคนแล้วครับ ก็ดูเอากันแล้วกันท่านผู้ชมก็คอยดูเอาครับจำนงค์ไชยมงคลครับฝากประเด็นนี้ไว้กับ พี่น้องแฟนๆเราครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ